อาจารย์ตัวเองวันนี้นะครับผมช่อง Maroxn มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวของเราหรืออยากเป็นนายทุนสีเทาต่างๆนะครับผมโดยเรามี3ระดับเป็นพี่ชายใหญ่เสี่ยและนายทุนสีเทานะครับผมสำหรับนายทุนจีนนะครับผมก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายต่างๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวของเรานะครับผมก็สามารถกดติดตามได้นะครับเริ่มต้นแค่35 บาทเท่านั้นนะครับผมและมาเป็นครอบครัวความเบียวเดียวกันนะครับผมไว้เจอกันครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Sinestrea นะครับช่วงนี้อาจจะเห็นคลิปซินเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้แรงอย่างเงี้ยแต้มของเม็ดส้มเม็ดม่วงมันก็รีไงเพราะงั้นผมก็ ขออนุญาตแอบฉาบฉวยเวลานี้นะครับในการเก็บเม็ดส้มอีกครั้งนะครับคนดู ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะเก็บถึงหรือเปล่านะเพราะว่าผมพูดตรงๆผมก็ไม่ค่อยมีความอดทนในการเก็บเม็ดเท่าไหร่นะ คือผมอยากเล่นผมก็เล่นนะคนดูผมไม่สามารถบังคับตัวเองให้เล่นเก็บเม็ดเล่นเลี้ยงแต้มตลอดอย่างเงี้ย มันค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่เพราะว่าผมชอบเล่นตัวละครซินอยู่แล้วไงเพราะงั้นเรื่องแต้มมันก็เก็บได้อยู่แล้วแหละแค่แบบผมไม่รู้ว่าผมจะมีอารมณ์เล่นเกมตอนไหนไงคนดู get ไหมประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกว่า จะเม็ดส้มจะเม็ดม่วงจะเม็ดอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มันเหมือนเป็นเกรดอะครับคนดูมันแค่บ่งบอกว่าคุณ ทำได้ดีในระดับหนึ่งอะแต่มันก็ไม่หมายความว่าคุณจะเล่นแบบมีสมองหรือว่าเล่นแบบไม่มีสมองคุณดู get ไหมมันบอกไม่ได้ขนาดนั้นอะจังหวะนี้ขออนุญาตปิดตัวฉี่ก่อน มูหลาดกูแตกคนดูเราช่วยมูหลาดไม่ทันนะครับประมาณนี้โอ้โหเซ็งว่ะแต่ก็นั่นแหละครับตามไปตามกรรมเด้อจังหวะนี้ก็ใช้ตัวของอีกนิดนะครับแล้วก็กดแลกเลือดยำๆนะครับเพื่อแลกเลือดตัวของต้นไม้นะตอนนี้ต้นไม้ตายเหอะโอ้โหไม่ตายจริงๆหรอ โอ้โหเกือบตายเองด้วยโอ้โหคนดูผมไม่ไหวอันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับโอเครอดอยู่ ประมาณนี้ครับคนดูก็สำหรับเรื่องเม็ดส้มเรื่องเม็ดม่วงก็ทำเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับคนดูแต่ถ้าคนดูเป็นกำลังใจให้ผมแบบกด หัวใจให้กดหัวใจก็แย่แล้วกดลงกดไลค์อะไรเงี้ยกดชมกดแชร์กดส่งกด sub ให้อย่างเงี้ย ผมก็อาจจะมีแบบกำลังใจในการเก็บเม็ดหรือเปล่าคนดูเห็นถูกไหม อันนี้ผมอัดเสียงวันที่17นะครับคนดูคลิปน่าจะลงวันที่20กว่าๆนะ ช่วงที่ผมอัดเสียงอย่างเงี้ยคือผมเล่นถึงคอน6ดาวมั้งแล้วก็แต้มอยู่อันดับ7ของประเทศไทยนะครับคนดู อีก10กว่าวันอ่ะกว่าแม่งจะรีเม็ดส้มอ่ะคนดูผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีอารมณ์เลี้ยงแต้มถึงหรือเปล่า แม่งถ้าผมต้องมากด COV นะคนดูผมกดไม่ไหวแน่ COV อ่ะมันเจอแต่แบบ มันเจอแต่พวกอสุรกายเจอแบบพวกแบบปีศาจอ่ะไม่ใช่ปีศาจในความเก่งนะปีศาจในความโง่คนดูแต่ก็ต้องมาดูครับว่าช่วงต้นซีจะยังเจออย่างนั้นหรือเปล่าคือผมไปกด COV อย่างเงี้ยโอ้โหเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะคนดู แบบโอ้โหโหมดนรกมากอ่ะผมไม่อยากเล่นนะครับโหมด COV อ่ะโหมดแบบโหมดเลื้อนอ่ะโหมดลำอ่ะคือถ้าไม่เก็บเม็ดผมก็ไม่เล่นอ่ะเอางี้ดีกว่าโหมดส้นตีนอย่างนั้นอ่ะประมาณนี้ครับคนดูตรงนี้ก็มาช่วยตัวของฉี่นะครับมูหลาดรอบนี้รอดนะครับ โอเคมูหลาดกับตายเดอร์ อันนี้เลยครับคนดู แล้วก็ช่วงต้นซีก็คนดูถ้าสมมติไม่อยากหัวร้อนไม่อยากเสียอาการอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ ปล่อยให้พวกแบบไอ้พวกแบบมันหิวมันเล่นกันไปก่อนรอให้แรงมันกลับสู่สภาพสมดุลนะครับค่อยกลับมาเล่นก็ได้นะมันจะทำให้เราไม่ต้องหัวร้อนหรือว่าเสีย win rate นะครับคนดูประมาณนี้ก็กลับเข้าสู่เกมดีกว่ามัวแต่พูดนอกเรื่องนะตอนนี้เล่นกลางก็มา ตัวหลุดหรอหลุดหรอหลุดหรอเอ็งหลุดนะเอ็งหลุดเอ็งหลุดพี่ใส่เด้อเอ็งหลุดพี่ใส่เด้อตอนนี้ขออนุญาตนะครับคนดูก็ปิดสกอร์ตัวของอีดิทไปเลยแล้วกันแล้วก็ตัวของเอรันดอร์นะครับรอเมจมาเติม เปิงเปิงเปิง ประมาณนี้ครับคนดูก็พิมพ์ไปว่าสวยมาก ประมาณนี้ครับคนดูก็เดี๋ยวตัดไปจังหวะที่ผมเกิดใหม่เลยนะครับคนดูไปกันต่อ จังหวะนี้ผมก็ฟาร์มฟ้าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะวนมาตรงตัวของ timing red นะแล้วก็จะไป gank ฉีอีกรอบนะผมจะไปย้ำฉีเยอะๆนะครับเพื่อให้ตัวมูราดมันเล่นง่ายนะครับเพราะว่ามูราดมันแพ้ฉีนะตอนนี้ก็ขออนุญาตเช็คฮะฉีอยู่นี่หรอก็ขออนุญาตแลกเลือดเลยละกันไม่ต้องโลกครับน้องคนดูเพราะเรามีแลกเลือดนะเราก็แลกเลือดแล้วก็ทำการแยกย้ายเติบโตดีกว่าอย่าไปไล่ตามฉีมันเลยมันไกลเหลือเกินอ่ะตอนนี้ขออนุญาตปาบอลใส่ตัวของอีดิทเลยละกันโอ้เจ็บนะเจ็บนะเอ็งมีอาการหน่อยอีดิทน้องประมาณนี้เลยนะครับคนดูตอนนี้เล่นกลางแล้วก็อาจจะ ไปต่อนิดนึงนะครับคนดูแบบให้เขาได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอ่ะถูกปะ ขอนิดนึงสะกิดหน่อยสะกิดหน่อยทีสองทีก็พอ ประมาณนี้ครับคนดูจังหวะนี้ก็มองแบบนะครับเห็นไหมเลนบนเราได้เปรียบ ถ้าดิสมันไม่เติมบนป้อมบนแตกชัวร์เพราะงั้นผมเลยทำการเอาเลนกลางเลยนะครับ เวลาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะคิดเร็วทำเร็วนะอย่างจังหวะนี้ผมก็ตัดสินใจเอาป้อมกลางไถเลยนะครับถ้าเขามาซ้อนผมก็ตายนะแต่ถ้าเขาไม่กันเห็นไหมผมก็ได้ป้อมฟรีถูกไหมคนดู ประมาณนี้เลยครับ มอง map ก็เหมือน hack map แบบคนดูผมบอกให้ถ้าเราอ่านเกมเป็นแล้วอะการอ่านเกมมันก็ไม่ยากหรอกครับคนดูคนดูก็พยายาม เอาตัวเราไปใส่ตัวเขานะว่าถ้าเป็นเราเล่นอย่างเงี้ยเราจะทำประมาณไหนเราจะเดินเกมประมาณไหนนะครับคนดูมันก็ถือว่าเป็นการอ่านเกมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูไม่ก็พยายามศึกษาตำแหน่งอื่นด้วยนะครับว่า macro ของตำแหน่งอื่นอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างนะครับ มันทำให้เราอ่านเกมได้แม่นแล้วก็คมมากยิ่งขึ้นนะครับคนดูตอนนี้ผมก็ทำการเวทป่านะครับแล้วก็รอปิดเลนบนนะถ้าอีกฝั่งมันไถมาอย่างเงี้ยตัวของต้นไม้แต่มันก็นั่นแหละครับคนดูผมมี buff red ไงผมก็ทำการ kite slow แล้วก็ปาบอลท่า2ใส่ตัวของ ฮายาเตะนะครับแล้วก็ทำการปิดสกอร์ตัวของ ตายไหมไม่ตายโอ้ฮายาลำสวนด้วยชิบหายแล้วครับคนดูผมพลาดนะจังหวะนี้แล้วผมก็ดึงเลือดขึ้นโอ้โหใจหายแวบเมื่อกี้ผมจะปิดแชทแล้วนะโดนล้ำแน่ครับผมแตกอะเมื่อกี้ แต่ก็นั่นแหละครับคนดูอุ้ยคาเฟ่มันรู้ตัวเองนะนี่มันโทษตัวเองก่อนเลยแต่ก็นั่นแหละครับผมมีส่วนที่ผิดด้วยนะครับคนดูก็คือผมควรจะอยู่ข้างๆตัวของคาเฟนี่นะครับเพื่อ รอ cancel ulti ของฮายาเตะด้วย ulti ผมนะแล้วก็นั่นแหละครับผมเดินหนีลงมาตัวของพุ่ม L เมื่อกี้ไงเห็นไหมคนดูไอเนี่ยพุ่มเนี่ยข้างหน้าเมื่อกี้ทำให้ผมอยู่ห่างตัวของคาเฟ่นะทำให้ผมไม่สามารถช่วยทันนะแต่ก็ดีครับอย่างน้อยผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันก็จะเป็นผมที่ trade ตัวของฮายาเตะมาได้แล้วก็ได้ป้อมบนมาด้วยนะครับประมาณนี้ครับคนดูก็ไม่แย่นะครับแค่แบบมันควรดีกว่านี้เฉยๆประมาณนี้เลยครับคนดู จังหวะนี้เราอาจจะวนไปตัวของ Dark นั่นไงแล้วลูอี้มันรู้มือไงมันเรียกมาเลยไง จังหวะนี้ก็มาทำการไล่ตัวโซน Dark นะครับเพื่อจะทำการตี Dark Slayer นะแต่ถ้ามันจะบวกก็ได้ ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วอะ เอรันดอร์ ชิวๆไม่คิดไรบอกแล้วไงว่าพี่อย่าไหวคนดูผมไหวเสมออะเจอเอรันดอร์อะแค่นั้นเลยก็อาจจะวนจังหวะนี้แล้วก็วนมาดูดเลือดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำการตีของตัว Dark Slayer นะครับอย่างจังหวะเนี้ย Curse ตัวของ Curse Object มันก็ใกล้หมดนะครับทำให้เราตีง่ายขึ้นอุ้ย frame ตกคนดูงงมาก frame ตกเฉยอะน่าจะมีอาเพศอะไรเกิดขึ้นนะครับแปลกๆคนดูงง what the fuck งงตอนนี้แล้วก็ทำการ ขึ้นจอกรอบเป็นมูรามาสะนะครับเหตุผลที่ผมขึ้นมูรามาสะเพราะว่าเกมนี้ผมได้ตีตัวของฉีกับตัว ต้นไม้เยอะแน่ครับเพราะว่าผมต้องตีเก็บ stack เพื่อชิ่งท่า2ใส่ตัวแผงหลังมันนะครับทำให้ผมได้ตีตัวแทงเพราะงั้นออกมูรามาสะมันก็คุ้มนะประมาณนี้ครับคนดูตอนนี้ก็ขออนุญาตเวทเลยละกันแล้วก็ทำการท่า2บึ้มบั้มไม่ตายนะบัฟว่ามันได้ไปนะครับจังหวะนี้รอเหยื่อตรงนี้ก็ลองหนอุ้ยมันเห็นนะมันเปิดตาคนดูอีฟอายเอ๋คนดูเรียกเลยแล้วกันแล้วก็ทำการมุดเข้าบ่อนะครับแต่ผมก็ไม่สนใจผมเอาคนก่อนแล้วก็ค่อยกลับแล้วกันแล้วผมก็ตกเครื่องไงแต่ก็ไม่สนใจครับเลือดเต็มอยู่ก็ชิวๆไม่คิดอะไรเก็บ stack กับตัวของ ไอ้ป้อมนะครับแล้วก็ทำการใช้ท่าสองปาใส่พื้นนะแต่ก็นั่นแหละครับคนดูผมไม่ตายไงผมยังอยู่ไงประมาณนี้เลยครับคนดูแต่ก็ได้เสียวนะจังหวะเมื่อกี้ประมาณนี้ครับแล้วก็กลับไปรีนะแต่จังหวะนี้ กลิ่นเงินมันหอมจังหวะนี้ขออนุญาตนะครับไปปิดเลย อาฉีหรอขออนุญาตปิดนะครับ อยู่ไหนมูราดไล่ขึ้นมาสิเองกลัวหรอ น่าจะกลับแล้วมั้งผมก็เปิด Dark เลยนะครับถึงต่อให้ฉีมันยังจะอยู่พุ่มหลัง Dark อย่างเงี้ยผมก็ไม่กลัวนะครับคนดูผมมี ulti แลกเลือดผมมี smite ผมมีมูราดรอซ้อน ยังไงก็ยากผมบอกให้แต่ก็นั่นแหละครับไม่มีมันกลับไปแล้วไงเลบงอ่ะต้องไปกลับไปกงกลับไปกันนะ ขออนุญาตนะครับเลาะป้อม ตอนนี้เราก็เก็บดาวไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบใช้นะครับรอเผื่อจังหวะ ผมก็ไม่อยากพูดคำนี้นะเผื่อมีจังหวะผมไปโยนครับแล้วผมพลาดเก็บ Dark ไว้เคลียร์เลนก็ไม่แย่นะครับหรือว่าที่เราอาจจะไปโยนก็ได้นะ โอกาสเกิดได้หลายแบบมากนะครับคนดูจังหวะนี้ขออนุญาตเดินหาเลยละกันอยู่ไหนอะฉี ไล่ไม่ได้อะดิทำการป้อมก่อน ตอนนี้ก็กัน creep ก่อนนะครับเพราะว่าตัวของรถถังมันตีป้อมแรงนะครับคนดู จังหวะนี้ก็ขอปล่อยเลนกลางเลนละกันให้มูหลามันดันเลนล่างนะแล้วเราเห็นไหมเราตัด wave บนสูงแล้วเพราะงั้นเลนกลางเราไม่ต้องเคลียร์นะครับโฟกัสขึ้นบ้านเลยนะจังหวะนี้ มูหลาตายฮานะบอกก่อนให้มึงมาแยกดันอ่ะไม่ใช่ให้มึงไปตายนะครับคนดูโอ้โหมูหลาน้องทำดีเว้ยเชี่ยมูหลามันเพลเล่นดอคนดูผมไม่รู้ว่าหรือว่าโดนกดดันมั้งไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็ขอตีกลางก่อนนะครับเก็บ stack กับตัวของป้อมนะครับแล้วก็ทำการปาบอลกดดันตัวแผงหลังนะครับคนดูแต่ผมก็เกือบตายไง โอ้ยเลนกลางไม่ตายด้วยเลนกลางไม่แตกด้วยคนดูโอ้โหอย่างนี้ขออนุญาตปิดเอรันดอร์นะครับ คนดูว่าผมไหวปะผมถามแค่นี้เลยคนดูอ่ะวัดจงวัดใจกันเลยตรงนี้ก็แลกเลือดยำๆนะครับแล้วก็ทำการ ดึงเลือดคืนอุ้ยเอรันดอร์มีแข็งคนดูตรงนี้ก็ smite เอาไปไหนอะเอรันดอร์หายเอา มันเร็วยังอะ โอ้มันหนีไม่ได้อะคนดูเอ้ยตรงกลางมองหน่อยปิดสกอร์หน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยปิดได้เพื่อนปิดได้ สวยน้องชิวๆจังหวะนี้ขออนุญาต solo queue เลยละ โอ้ยมันหนีไปได้อีกแล้วไอ้ทันดอมมันบึบวับอะไรของมันวะกูเสียเชิงแล้วเนี่ยคนดูเม้นรันแล้วคอมเมนต์รันแล้วไหนบอกว่าชิวๆกับเอรันดอร์ไงมาแล้วแน่เลย โอ้โดนลำแน่เลยว่ะแต่ใช่มันครับคนดูผมปิดคอมเมนต์ปิดแชทด้วยผมไม่สนใจไม่สนคำคนครับ แล้วผมทำไมร้านเลยไงคนดูจังหวะนี้ก็มันก็ไม่ไหวนะคะต้นไม้ขออนุญาต นี่ไงปิดสกอร์เป็นออนสลอตแล้วก็ทำการแลกลงแลกเลือดใส่ตัวของอีดิทแล้วก็ทำการท่า2ใส่ตัวของไฮยาเตะต่อนะครับคนดูโอ้โหเป็นไงเสิร์ฟเข้าให้ Sinestrea พี่อ่ะก็ประมาณนี้ครับคนดูก็ขออนุญาตจบเกมเลยละกัน ขออนุญาตนะครับจบเลยจบเพื่อนจบได้เพื่อนจบได้จังหวะนี้ตาย3ตัวถ้ามันยังกันได้มันก็ไม่ใช่คนละ ตอนนี้ตายเกิดเรามีเคียวอีกนะครับคนดูโอ้จังหวะนี้โดน เงินดอมาโยนหนอเองไม่ใช่นะอย่างงี้นะที่บอกไว้ให้ ขออนุญาตจบบ้านนะครับไม่รีรอไม่เอาแอคเน้นเอาดาวเน้นเอาแต้ม แต่ถ้าจะไม่จบอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะลั่นเองไว้น้องแลกเลือดใส่ตัวของต้นไม้นะครับ ปิดสกอร์ legendary แล้วก็ปลาท่า2ใส่ตัวของไฮยาเตะก็อีกตัวหนึ่ง double kill กดตายเกิด จบเกมชิวๆไม่คิดไรเนี่ยไงมาดเข้มพี่เข้าไปอ่ะคนดูงงดิเจอของจริงของแท้อ่ะ ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังหัดเล่น Sinestrea หรือว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ดู macro ของป่านะครับก็ประมาณนี้เลยครับไปละจู
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง TFT Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง ROV กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย